สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับวันนี้นะครับเราก็จะมานะครับรีวิวนะครับลำโพงที่ ผมได้ทำเองนะครับจะเรียกได้ว่าเป็นลำโพงบลูทูธก็ได้นะครับ ลำโพงบลูทูธแบบ2ตู้นะครับนี่ทำ2ตู้ให้ดูด้านหน้านะครับ 2ตู้นะครับ จากด้านหน้านะครับ จริงๆนะเราต้อง กัดนะครับแล้วก็ให้ดอกอยู่ด้านในนะครับกัดแล้วก็เอาดอกอยู่ด้านในนะครับ แต่ผมขี้เกียจนะครับไม่อยากกัดแล้วก็ไม่อยากทำแบบนะครับก็เลย เจาะรูแล้วก็ฝังด้านหน้าเลยนะครับเพื่อที่การง่ายนะครับ ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับ ด้านล่างตู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านตู้นะครับด้านล่างก็แบบนี้นะครับ ใส่ลูกยางรองไว้4อันนะครับ2อันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็น แจ็คแบบนี้นะครับ แจ็ค RCA นะครับแจ็ค RCA นะครับ เพื่อที่จะเล่นเป็น2ทางนะครับ สีดำนี้นะครับสีดำนี้จะเป็น tweeter นะครับส่วนสีแดงนะครับจะเป็นเสียงกลางนะครับหรือเสียง mid นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเสียงกลางอันนี้เป็น tweeter นะครับเสียบเข้าแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ บอร์ดก็จะเป็น แบบนี้นะครับบอร์ดมันนะครับ บอร์ดที่มีภาครับเป็นบลูทูธนะครับ ตัวนี้เปิดปิดนะครับตัวนี้ผมจะใช้เป็นไฟ220นะครับ ถ้าใครจะใช้เป็นไฟ12โวลต์ก็ต้องเสียบตรงนี้นะครับ ใช้ไฟ12โวลต์ได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้ไมค์ได้ไมค์1ไมค์2 2ไมค์นะครับ น่าจะเอาไปทำตู้กีตาร์ได้เนาะผมยังไม่ได้ลองเอากีตาร์มาเสียบดูว่ามันจะดังไหมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายลายนะครับ เข้าไปคอมพิวเตอร์นะครับก็จะมี volume นะครับแล้วก็แหลมแล้วก็เบสนะครับ ส่วนสวิตช์ด้านบนนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับสวิตช์ไฟกระพริบกระพริบนะครับผมไม่ได้ต่อนะครับ ไม่ได้ต่อเพราะว่าผมไม่ได้จำเป็นนะครับเพราะว่าผมจะเอามาใช้แค่กับ คอมพิวเตอร์นะครับ มาดูทางด้านหลังครับ ทางด้านหลังผมก็ทำแบบเหมือนกันครับกับตู้ทางด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับสีแดงนะครับสีแดงจะเป็นเสียงกลางนะครับสี ขาวนี่นะครับจะเป็นเสียงแหลมนะครับโอเคนี่ ก็ใช้แจ็คแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสียบด้านล่างก็เหมือนกันนะครับด้านหลังแบบนี้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ถ้ากัดแล้วก็เอาดอกไปอยู่ข้างในก็จะสวยกว่านี้นะครับ โอเค ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงจะ เป็นลักษณะประมาณไหนนะครับเสียงนะครับจะเป็นน้ำเสียงประมาณไหนอ่ะ ลืมบอกนะว่าผมใส่ C นะครับใส่ C ด้วยนะครับ C เสียงแหลมนะครับ ก็จะเป็น ค่า 2.2 ไมโครฟารัดนะครับ 2.2 ไมโครฟารัดนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ 150 โวลต์เนาะ แต่ตัวที่เอามาโชว์นี่คือ 250 โวลต์นะครับ ใช่ไหมโอเค 250 VAC ทับ 400 VDC นะครับ โอเค 400 โวลต์ DC นะครับ ตัวนั้นในตัวนี้น่าจะ 150 โวลต์นะ ตัวนี้ตัวที่อยู่ข้างในนะครับ มันจะเป็นสีออกทองๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ผมก็ เบอร์ 2.2 นี้นะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันจะแหลมไปนะครับ มันจะแสบหูไปนะครับ ถ้าสำหรับบางคนอาจจะชอบก็ได้เนาะ 2.2 นะครับ แต่ถ้าจริงๆ ถ้าผมแนะนำก็จะเป็นถ้าเอาไปฟังอยู่นอกบ้านเนาะ ถ้านอกบ้านก็แนะนำเป็น 4.7 แล้วกัน 4.7 ไมโครฟารัดนะครับ ถ้าฟังในบ้านก็น่าจะเป็น 3.7 ป่ะ 3.7 หรือ 3.5 นี่แหละ ผมก็จำค่ามันไม่ได้เนาะ แล้วก็เบอร์ 2 นี้ถ้าจะเบอร์ 2 นี้ก็คือสำหรับผู้ที่ฟังแหลมจริงๆนะครับ ชอบฟังน้ำแหลมจริงๆ ถึงจะ ฟังว่าเพราะนะครับ อันนี้มันแล้วแต่คนชอบเนาะ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ว่าเบอร์ 2 นี่มันแหลมเกินไปนะครับ เบอร์ 2 มันแหลมเกินไป เดี๋ยวเรามาลองฟังเลยนะครับว่าเสียงมันเป็นแบบไหน มาฟังกันเลย
We will fly above the sky.
โหมีเสียงจากหน้าร้านนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นก่อสร้าง ต่อเติม
Feeling like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes Night. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
อ่ะ ก็จากที่ทดสอบไปนะครับ ก็ เสียงนะครับก็แค่พอฟังนะครับ ยังไม่เป็นที่ประทับใจสำหรับผมนะครับ ก็เอาแค่พอฟังเนาะ <laughs> ฟังกับคอมพิวเตอร์เฉยๆนะ ก็เสียงไม่มีความละเอียดอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นดอกลำโพงธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกราคาประมาณ 30 บาทนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ 40 บาทนะครับ 40-50 บาทนะ ประมาณ 50 บาท อันนี้ก็ 50 บาทนะ 4 นิ้วนะครับ ดอก 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 2 อันนี้ ในส่วนของ pot นะฮะ ด้านในจะไม่มี pot นะ ก็จะเป็นตู้ปิดทั้งหมดนะครับ ในส่วนของบอร์ดขยายนี้อยู่ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ที่ผมซื้อมา 400 กว่าบาทนะ 400 กว่าบาท อ่ะ สำหรับใครที่อยากลองทำเล่นก็เอามาลองทำเล่นดูนะครับ เป็นไกด์แนวทางได้บางอย่างนะครับเนี่ยในส่วนที่ดีนะครับ ในส่วนที่ดีก็นำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ในส่วนที่ ดีนำไปประยุกต์ใช้กับงานของท่านผู้ชมนะครับ ในส่วนไหนที่คิดว่าจะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อยอดได้ก็นำไปใช้เอานะครับ อันนี้ก็ เป็นไกด์ให้ดูเผินๆเล่นๆเฉยๆนะครับ เอาเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ